นะคะถ้าเราได้เลยนะคะเรา
สวัสดีค่ะ ช่องฟอร์ดหญิงเล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้แปลกใหม่นะคะ พามาไลฟ์สด ไลฟ์สดกันสดๆเลย พามาดูรถหล่อๆกันเลยนะคะ
สุรตรงสุรต่าน
ปกติ ปกติอ่ะ คือจะให้ดูเป็นคลิปนะ วันนี้เล็กจะพามาชมรถสดๆร้อนๆเลยนะคะ ไลฟ์สดให้ดูกันไปเลยตัวเป็นๆนะคะ เดี๋ยวกลับ กลับให้ดูก่อนนะ ก็จะเป็นคันนี้นะคะ นี่เลย อันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Raptor นะคะ Raptor ของเราจะมีสองรุ่นนะคะ จะมีเครื่อง สามพัน กับเครื่อง สองพัน นะคะ เครื่องสอง เครื่อง สามพัน วี หก นะคะ ถ้าเครื่อง สามพัน น่ะ แรงม้าก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าเลยกันเลยนะคะ ส่วนแรงบิดก็คือ ห้าร้อย กว่าเลย ห้าร้อยแปดสิบสาม กันเลย แต่สำหรับคันนี้ที่เล็กจะให้ดูวันนี้นะคะ แต่เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซล เป็นเทอร์โบคู่ค่ะ แรงม้าเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ สิบ สปีดนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า เป็นเกียร์ e-shifter นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ พี่บิ๊กของเราคันนี้นะคะ มีการแต่งจัดเต็มมาด้วยค่ะ นี่ ก็คือเป็นใส่เป็นชุดเหล็กทั้งคันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เล็กจะบอกคุณสมบัติของคันนี้ก่อนเนาะ สำหรับรุ่น Raptor นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีค่ะ ก็จะเป็นสีขาว สีดำ สีส้ม แล้วก็สีเทา สีเทาอันนี้เลยนะคะ สำหรับสีส้มกับสีเทาเนี่ยค่ะ ก็จะมีบวกค่าสีเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ออปชันก็ได้มาจัดเต็มเลยนะคะ ออปชันที่ได้มานะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เดี๋ยวเล็กพาไปดูไฟหน้าค่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวรถรอบๆก่อนนะคะ นี่ สวยๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้กันไปเลยค่ะ
นะคะนี่เลยนะ
แล้วแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมนะคะ
แล้วก็ใส่ไฟ light bar ด้านบนมาด้วยนะคะเพิ่มแสงสว่างด้านหน้าของตัวรถนะคะเผื่อว่าไปลุยที่ไหนนะคะ
นี่เลยค่ะ
ขึ้นป่าขึ้นดอยลงทะเลอะไรต่างๆนะคะคันนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะ
อ่าด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ค่ะ นี่เลย
สวยมาก แล้วก็ตัวกันชนหน้าเห็นไหมคะรองรับตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ตามปกติ
ไฟหน้าจะเป็นไฟ Matrix แอล
ใครเข้ามาแล้วหมุนฝากเข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะคะ
อี ดี มาพร้อมระบบ ระบบ
ทุกคนหรือว่า
ปรับหมุน
เอ่อ
ลำแสงให้อัตโนมัติเลยนะคะสำหรับไฟอันนี้นะคะ
ไลฟ์ได้เลยนะคะทุกคนอยากให้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมแต่วันนี้ด้วยความที่เงียบเหง ไว้หน่อยนะอย่างที่บอกว่าเขาไปสัมมนานะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ในตัวไฟหน้าอันนี้นะคะป้องกันไฟแยงตาด้วยนะคะ
นะคะ ไหนที่เป็น
และระบบปิดเปิดไฟหน้าอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับนี่ค่ะไฟดวงน้อยๆตรงนี้นะคะ อันนี้ จะทำงานโดยปรับตามองศาพวงมาลัยนั่นเองนะคะ สมมุติพวงมาลัยหันไปทางซ้าย ไฟก็จะติดด้านซ้ายนะคะ พวงมาลัยหันไปด้านขวาไฟก็จะติดด้านขวานะคะ อันนี้ความอัจฉริยะของไฟหน้านี่นะคะ
แล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะสวยงาม
แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะคะ เนี่ย กระจังหน้าเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้านหน้านี้ พร้อมที่ทำความสะอาด ตัวกล้องให้ด้วยนะคะ นี่เลยที่ได้มากับตัวรถนะ
เป็นรถกระบะสมรรถนะอีซูซุนั่นเองนะคะแบรนด์
แล้วก็จะมีไฟ
สีดำนะคะ
ในส่วนของไฟหน้าจะมีไฟวิ่งกลางวันด้วยนะคะ ก็คือเป็นตรงนี้
งานล้อค่ะ
นี่นี่
นะคะล้อเดิมๆของเขา
ไฟตัว ซี ตัวใหญ่ๆตรงนี้เป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ อันนี้ก็คือมาพร้อมกับตัวรถแล้ว
เลยนะคะ
แล้วก็เป็นแล้วก็มีระบบปัดน้ำระบบปัดน้ำฝนออโต้ด้วยนะคะนี่
ดอก ล้อแม็กนะคะแล้วก็ตรงล้อนะคะ ด้วยนั่นเองนะคะ ใส่ยางค่ะเป็นยางนะคะ
แล้วก็ส่วนระบบภายในเดี๋ยวเล็กพาไปชมกันอีกที อันนี้ดูภายนอกก่อนเนาะ แล้วก็ภายนอกอ่ะ ปกติอ่ะ แม็กเดิมๆเขาจะเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นะ อันนี้มีการตกแต่งเพิ่ม อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคันนี้เราเสริมหล่ออะไรกันบ้างนะคะ นี่เลย เริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ
ตัวรถวิ่งอะไรข้างหายไปไหนนะคะ
ด้านหน้านะคะ ก็มีการเปลี่ยนกันชนหน้าค่ะนี่ เป็นกันชนเหล็กของ Hummer นะคะ รุ่น Atlas ค่ะ นี่เลย หล่อๆแบบนี้เลย รุ่น Atlas เอกลักษณ์เขาก็คือจะมีไฟ ตรงนี้ นี่ มีไฟด้านข้างสองข้างให้นะคะ แล้วก็ กันชนเนี้ยเรามีการ อ่า เว้าในส่วนของเซ็นเซอร์ให้ครบทุกจุดนะคะ เพราะว่ากันชนด้านหน้า ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด หก จุด อันนี้พอเราเปลี่ยนกันชนปุ๊บ เซ็นเซอร์ก็ยังมีครบให้ทุกจุดเลยนะคะ นี่ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด มันมีทั้งหมด หก จุด สี่ ห้า หก ให้ครบหมดเลยนะคะ คันนี้แต่งเต็มเลยค่ะ แต่งจัดเต็มเป็นชุดเหล็กเลยนะคะ นี่เลย พร้อมกับ ไฟ แอล อี ดี bar นะคะ นี่ ติดตั้งพร้อมมาให้แล้วสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ สายลุยสายสายลุยเลยนะคะนี้ คือไฟข้างหน้านี้คือ สว่างตาแตกกันไปเลยนะคะ ติดไฟตรงนี้มาแค่ไฟหน้าก็สว่างตาแตกกันแล้วนะคะ นี่แล้วมาติดไฟสปอตอ่าไฟสปอตไลท์ตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี spot bar มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมมาให้อีกนะคะ อันนี้สว่างชัดเจนแน่ลุยป่าได้สบายเลยค่ะ มองเห็นที่มืดได้ชัดเจนมากเลยนะคะ กระจังหน้านี้คือกระจังหน้าเดิมๆนะ ไม่ได้แต่งเพิ่มเติม แล้วก็ที่เราแต่งเพิ่มเติมมาอีกนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ เราใส่แค่แค่ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปแบบนี้ค่ะ เพิ่มมิติให้กับดวงไฟทำให้ดูหล่อเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เราใส่แค่ครอบไฟหน้าก็หล่อแล้วค่ะสำหรับคันนี้ ก็ใส่กันชน ขยับมาด้านข้างค่ะ ด้านข้างเราจะเห็นคิ้วล้อแบบนี้นะคะ คิ้วล้ออันนี้นะคะ จะเป็นคิ้วล้อที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด ห้า นิ้ว เป็นคิ้วล้อของรุ่น Raptor อยู่แล้วนะคะ คันนี้เรามีการเปลี่ยนแม็กค่ะ นี่แม็กใหญ่ๆโตๆแบบนี้ แม็กล้อล้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะว่ามันจะล้นออกมาจากซุ้มล้อนิดนึง น่าจะประมาณ ห้า นิ้วได้นะคะนี่ อ่า ล้อล้นกันไปเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเล็กวัดให้ดูนี่ ประมาณ ห้า นิ้วเนาะ ล้อล้นออกมานี่ หล่อๆเท่ๆเลย เป็นล้อใหญ่ๆแบบนี้ ล้อที่ใส่มานะคะ
กันแบบไม่เกรงใจใครนะคะ
เป็น
ใครสนใจรถฟอร์ดรุ่นไหน
แม็กขนาดยี่สิบ นิ้วค่ะ
เข้ามาสอบถาม
ลายแม็กก็จะมีให้เลือกหลายลายด้วยกันเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยนะคะ คันนี้ก็เลือกเป็นสีดำแดง ดำตัดแดงหล่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ออฟเซ็ตลบสิบแปดนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ แล้วก็ยางจะเป็นยางแอมที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด สามศูนย์ห้า กันไปเลยค่ะ สามศูนย์ห้าทับห้าห้า นะคะ ขนาดยางของเขานะคะ ก็จะล้อใหญ่ๆ ดอกยางก็จะใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยค่ะนี่ อ่า หล่อๆเท่ๆกันไปเลยนะคะ แล้วสำหรับช่วงล่างของคันนี้นะคะ มันดีอยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงล่างของโช้ค เป็นช่วงล่างของโช้คฟ็อกค่ะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ มีทั้งรุ่นเครื่อง มีทั้งตัว เครื่องสามพันแล้วเครื่องสองพันนะ เป็นโช้คฟ็อกทั้งคู่เลยนะคะนี่ แล้วมาดูด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างนะคะ อ่า นี่เลย กระจกมองข้างที่เราเห็นตรงนี้นะ อันนี้ก็จะคือเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวมาให้ด้วย
นะคะโชว์รูม
แล้วเวลาในเวลากลางคืนนะคะ
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนั่นเองนะคะ
อ่านี่
ตอนนี้เหลือเว
มันจะมีไฟส่องข้างล่างให้ด้วยนะคะนี่ อ่า ไฟส่องพื้นให้ด้วยนะคะ เวลาเราขับรถไปกลางคืน เวลาจอดรถที่มืดๆเงี้ย ก็จะมีไฟส่องที่พื้นให้เราด้วย ทำให้เรามองเห็นพื้นข้างล่าง เผื่อมีสัตว์ลงสัตว์ เลื้อยคลานอะไรอย่างงี้เนาะ ปลอดภัยนะคะสำหรับเนี่ย ส่องสว่างได้เลยนะคะ อ่า อันนี้คือมันมาพร้อมกับตัวระบบตัวรถอยู่แล้วนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ระบบที่ได้เพิ่มเติมมาค่ะ เป็นระบบ Blind Spot นี่เลยค่ะ กรณีเวลาเราจะแซงรถ ถ้ามีรถ อ่า เรามองไม่เห็นในมุมอับอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะมีสัญญาณเตือนตรงนี้เป็นสีส้มๆตรงนี้มาให้นะคะ นี่ เราก็จะรู้ว่า เอ้ย ตอนนี้เราแซงรถไม่ได้นะ อะไรอย่างงี้ มีสัญญาณเตือนให้นะคะ แล้วก็ ชุดแต่งที่เพิ่มเติมมาจากคันนี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดค่ะนี่ อันนี้จะเป็นบันไดไฟฟ้านะคะ ที่ติดตั้ง อันนี้คือเราจะมองไม่เห็นบันไดเนาะ คือบันไดเก่าเราถอดออกนะคะ เราใส่เป็นบันไดไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่เลย เปิดปุ๊บ บันไดก็จะออกมา มันก็จะเป็นสีใสรุ้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็บันไดนี้นะคะ ที่เราติดตั้งมา ยึดทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะคะ รับรองว่าแข็งแรงค่ะ นี่เลย นี่แข็งแรงมากนะคะ พอเวลาเราปิดรถ บันไดมันก็จะพับให้ออโต้นะคะ นี่เดี๋ยวปิดให้ดูนะคะ อ่า บันไดก็จะพับออโต้ อันนี้นะคะ เวลาเปิดฝั่งใด บันไดก็จะ เปิดให้ออโต้ฝั่งนั้นนะคะ มันสมมุติเราเปิดประตูฝั่งเนี้ย บันไดก็จะลงให้แค่ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็ไม่ลงนะ มันจะเป็นออโต้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ประตูเปิดฝั่งไหนบันไดก็จะเปิดฝั่งนั้นนะคะ นี่ แบบนี้เลย แล้วก็เรามาดูด้านท้ายกันต่อค่ะ ด้านท้ายคันนี้นะคะ มีการใส่ roll bar ของ Hamer ค่ะ เป็นลา เป็น roll bar เหล็กนะคะ รุ่น Victor นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นทรงรังผึ้งแบบนี้ อ่า ยาวไปถึงด้านท้ายกระบะรถกันเลยนะคะ อ่า ไอตัว roll bar ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย พร้อมสปอตไลท์สองข้างมาให้เลยนะคะ นี่ เหมาะ เหมาะมาก เหมาะกับคือไปแคมปิ้งเลย ลุยป่าเลยอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ได้ดีมาก แล้วก็สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมมาอีกนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็น roller ไฟฟ้าค่ะ เป็น roller ของ Hamer นะคะ ตัวนี้ roller roller ตัวนี้นะคะ จะสามารถเปิดได้จากสี่ สี่ สี่จุดด้วยกันนะคะ ก็คือเปิดจากกุญแจรีโมท แล้วก็เปิดจาก อ่า โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เปิดจากตรงนี้ค่ะ นี่ อ่า แล้วก็เปิดจากกุญแจรถ เปิดได้ทั้ง สี่ จุดด้วยกันนะคะ นี่เราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ลองทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ ฝาท้ายกันต่อค่ะ ฝาท้ายอันนี้นะคะนี่ สำหรับรุ่นนี้นะคะ โลโก้ Ford จะเป็นสีดำนะคะ ใต้โลโก้ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้อีกจุดหนึ่งด้วยนี่เห็นไหม อ่า นี่เลย แล้วก็ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ตัวกระบะจะมีความเบา อ่า ใช้มือเดียวเปิดได้เลยเนี่ย อ่า เนี่ย รองรับได้เลย อันนี้ก็คือ เขาจะใส่ตัว อันนี้ ตัวผ่อนแรงมาให้นะคะ นี่ อันนี้คือเป็น เป็นตัวผ่อนแรงกระบะนะคะ ช่วยให้กระบะมีน้ำหนักเบาลง คือเราสามารถเปิด ยกมือเดียวได้อะ ปกติอะ ปกติกระบะรถฟอร์ดนะคะ จะค่อนข้างหนัก คือยกสอง สองข้างอะ ยกสองมือยังหนักเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ แต่อันเนี้ยคือมือเดียวได้เลยนะคะ นี่ ใช้มือเดียวเลยค่ะ เพราะอีกมือนึงเล็กถือกล้องอยู่นะคะ นี่ ปิดได้เลยค่ะ มือเดียว สบายๆค่ะ นี่เลย นี่เลย แล้วก็ด้านท้ายกระบะนะคะ ออกแบบดีไซน์มาสวยมากเลยนะคะ มีลายสติกเกอร์ แล้วก็ พร้อมตัวอะคริลิกคำว่า Raptor มาติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูชุดแต่งกันต่อค่ะ ชุดแต่งคันนี้นะคะ ส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย Blind Spot นะคะ ตัวนี้ นี่ เราก็ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปค่ะ เพิ่ม มิติให้กับตัวดวงไฟนั่นเองนะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากด้านท้ายอีกนะคะ ก็เป็นนี้เลย กันชนท้ายของ Hummer ค่ะ เว้าในส่วนของเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด หก จุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่ กันชนเหล็ก Hummer นะคะ เดี๋ยวไปส่องให้ดูไกลๆจะได้เห็นชัดๆ นี่เลยค่ะ กันชนเหล็กของ Hummer นะคะ นี่เลย มีไฟสปอตไลท์ส่องด้านท้ายให้ด้วยนะคะ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ ทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่เลย อ่า นี่เลยค่ะ พร้อมห่วงลากจูงอันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งมาให้ทั้งสองข้างเลยค่ะ ห่วงลากจูงเอาไว้ลากนะคะ นี่ อ่า สองข้างเลย แล้วก็มันมีห่วงลากจูงที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ ที่มันมาอยู่แล้วอะ ก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันอีกสองอัน สองข้างนะคะ แล้วก็เราติดตั้ง ติดตั้งปากนกแก้วเพิ่มเติมให้ค่ะ เอาไว้ลากรถลากเรือได้นะคะ นี่ อ่า นี่ใช้งานได้จริงนะคะ สิ่งที่เราติดตั้งให้ พร้อมกับนี่เลย ท่อ เราติดท่อคู่ให้ด้วยนะคะ ปลายท่อคู่ด้านท้ายนะคะ นี่เป็นท่อของ เจ ที ซี ค่ะ นี่เลย แต่มันใช้งานได้จริงฝั่งเดียวนะคะ อ่า เราติดคู่หนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นรุ่น Raptor เครื่อง วี หก อะ มันจะมีท่อคู่ด้านท้ายแบบนี้ ท่อคู่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเครื่อง วี หก อะ คือภายนอกบางทีอะ ระหว่างดีเซลกับเบนซินอะ บางทีแยกไม่ค่อยออกเลยนะคะ ถ้ามองผ่านๆอะไรเงี้ย บางทีเราเป็นเซลล์เรายังมองไม่ออกเลย บางที บางทีจะดูก็คือดูปลายท่อ คือถ้าคันไหนมีท่อมาจากโรงงาน ก็คือคันนั้นอะเบนซิน แล้วถ้า ถ้าคันไหนไม่มีท่อ ก็คืออันนั้นดีเซล แต่ตอนเนี้ย ณ ตอนเนี้ยมันมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะ ติดตั้งท่อเพิ่มเติมกลายเป็นตอนนี้มองไม่ออกแล้ว เป็นเบนซินหรือดีเซลเนาะ อ่า เนี่ย เพราะตอนนี้ชุดแต่งมันมีมากมายเลยนะคะ อ่า อย่างคันนี้ก็ใส่ท่อ ถ้าเรามองผ่านๆอ่ะ เราก็คิดว่าคันเนี้ยเป็นเบนซิน เพราะมันมีท่อคู่ข้างหลังมาให้นะคะ อ่า แบบนี้เลย แต่งหล่อๆแบบนี้กันเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันอีกนิดนึงนะคะ อ่า คันนี้เราใส่เบ้ากันรอยให้ด้วย อ่า นี่นี่ เป็นสีดำด้านนะคะ นี่กันรอย อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะคะ เนี่ย พอเปิดปุ๊บ บันไดก็จะเปิดออก ภายในนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง บวกกับเบาะ Alcantara ค่ะ นี่เลย เป็นหนังแบบสักการะด้านข้างนิดนึง สลับกันเบาะหนัง แล้วก็เป็นเบาะหนังเดินด้ายส้ม แล้วก็ตะเข็บสีส้มเด่นๆแบบนี้เลยพร้อม พร้อมสติ๊กไอ พร้อมปักคำว่า Raptor นะคะ นี่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ เบาะรุ่นนี้นะคะจะนั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ ภายในห้องโดยสารจะคุมโทนสีดำค่ะ นี่เลย คุมโทนดำทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของคอนโซล ก็จะตัดด้วยสีส้มเด่นๆแบบนี้เลย ตามช่องแอร์นะคะเนี่ย จะตัดด้วยสีส้มนะคะ ตามช่องแอร์นี่นี่นี่ พวงมาลัยก็หนังเดินด้ายส้ม แล้วก็มีตัวคำว่า Raptor เนี่ยค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ นี่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว อ่า เล็กไปเอากุญแจมาเปิดให้ดูภายในนิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ จะได้ดูภายในสวยๆกัน อืม เห็นไหม มีไฟ ไฟส่อง อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะคะ ว่าคือวันนี้เล็กยังอยู่โชว์รูมอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ ภายในรุ่น Raptor นะ ภายในจะเหมือนกันค่ะ นี่ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเนาะ เป็นระบบ Push Start นี่ หน้าจอเรือนไมล์ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วกันไปเลยนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด สิบสอง นิ้วใหญ่ๆ มองชัดเจนมากเลยนี่ เห็นไหม บอกทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้ครบถ้วนเลยนะคะ นี่เลย รับโทรศัพท์ด้วยระบบบลูทูธ นี่ แล้วก็มี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ สำหรับรุ่น Raptor มีรุ่นสำหรับรถ Ford นะคะ มีรุ่นเดียวที่มี Paddle Shift นะคะ ก็คือรุ่น Raptor นั่นเองนะคะ Raptor ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ทั้งเครื่องดีเซลและเบนซินนะคะ จะมี Paddle Shift ให้นะคะนี่ อ่า นี่เลย สำหรับจอกลางนะคะ จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android นะคะ Android Auto นี่เลย แล้วก็ด้านล่างจะเป็นแท่นชาร์จไร้สายค่ะ พร้อมที่เสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะ นี่สำหรับแบบสมมุติเราจะชาร์จสองเครื่องเนาะอ่ะนะวางแท่นชาร์จเครื่องหนึ่งเสียบ ยู เอส บี เครื่องหนึ่งพร้อมกันได้เลยค่ะ แล้วก็หัวเกียร์รุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ค่ะ นี่หัวเกียร์ก็จะสั้นๆแบบนี้สะดวกจับง่ายนะคะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็นี่ ระบบปรับด้วย อ่า นี้จะเป็นตัวปรับ four high two high four high four low แล้วก็ four auto four four auto ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบแบบออโต้อะ ก็คือมันจะปรับสภาพตามสภาพท้องถนนแค่นั้นเองนะคะ เราก็คือมันสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น full time หรือไอ้นี่นะคะ ก็คือถ้าเราจะให้เป็นออโต้ จะให้มันปรับตามสภาพท้องถนนน่ะ เราก็หมุนมาที่ตรงนี้ full auto นะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้งานเราก็ปัดไปที่ปกติ ก็คือ two high นะคะ หรือไม่ก็จะเลือกได้ four high four low นะคะ ตรงนี้เลือกได้เลยนะคะ มีให้ทั้งสองแบบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ออปชันคือมาเต็มมากค่ะ มีระบบ Stop and Go ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนั่นเองนะคะ แล้วก็ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เนี่ยมีมาให้เยอะเลยระบบพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะบอกให้ว่า มันมีระบบอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนปิดรถก่อน แป๊บหนึ่ง ระบบช่วยคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ อันนี้ที่ได้มา แล้วก็ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอก ออกนอกเลน ก็คือระบบเนี้ยเวลารถจะออกนอกเลนน่ะ มันจะมีเตือนน่ะ มันเหมือนพวงมาลัยมันจะหน่วงอะ คือสมมุติเวลาเราจะออกนอกเลนแล้วเราไม่เปิดไฟเลี้ยวอะค่ะ พวงมาลัยมันจะหน่วงๆดึงเรากลับอะ คือสำ แต่ระบบเนี้ยสามารถปิดเปิดได้นะคะ เพราะบางทีอะ อ่า ลูกค้าที่ขับรถในเมืองเนาะ บางทีอะเวลาเราเปลี่ยนเลนกะทันหัน บางทีเราก็ไม่ค่อยเปิด เปิดไฟเลี้ยวเนาะ บางทีนึกจะไปก็ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย คือระบบเนี้ยปิดได้ค่ะ แต่มันก็ดีสำหรับเวลาเราขับรถทางไกลนะคะ มันก็ช่วยเตือนแบบกรณีเวลาจะหลับในหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พอเราเป๋ไปปุ๊บเนี่ย พวงมาลัยมันเหมือนจะหน่วงๆดึงเรากลับอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือดีมากเลยนะคะ เวลาขับทางไกลนะคะ แล้วก็มีระบบอีกอย่างหนึ่งคือระบบป้องกันการชนเมื่อรถถอยหลังค่ะ อันนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า คือรถ Ford อะจะทำออปชันมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ คุ้มบอกเลยว่าออกรถ Ford แล้วอะได้ออปชันคุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็ระบบ
อ๋อพี่เล็กจะเปิดไฟใช่ไหม
ระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
พี่เล็กจะเปิดไฟหรือว่าจะเก็บกุญแจ
เก็บ
อ๋อขอ
อ่ะเสร็จแล้ว
พี่บุ๋มพี่บุ๋มเดี๋ยวถ่ายวิดีโอตอนหนูลง
แล้วก็ระบบช่วยจอดอัจฉริยะค่ะ
เอาค่ะ
แต่ตัวใหม่จะไม่มีแล้วนะคะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะอัจฉริยะ แล้วก็ระบบตรวจจับลมยางนั่นเอง มันจะมีเช็คลมยางได้อะค่ะว่าล้อไหนลมยางเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้ สามารถกดกดดูได้เช็คได้นะคะ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ
อ่ะตอนขึ้นรถใช่ไหม
แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ
เอาซูมๆหรือว่าทำงาน
ความปลอดภัยจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน แล้วก็จะมีถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดด้วยกัน ก็จะมีคู่หน้าตรงคอนโซล แล้วก็เบาะคู่หน้านะคะ เบาะ เบาะ เบาะคู่หน้าเลย แล้วก็แอร์ม่าน เอ้ย เบาะไอ้เนี่ย เป็นแบบแอร์ แอร์ม่านนะคะ แล้วก็ตรงหัวเข่าค่ะ สอง สี่ หก เจ็ด ครบ เจ็ด จุด แอร์ม่านมันก็คือตั้งแต่ อ่า คือมันจะด้านข้างค่ะ ด้านข้างตรง ตรงประตูอะ ตรงกระจกอะ มันจะยาวไปถึง ถึงคนนั่งด้านท้ายเลยนะคะ แอร์ ไอ้ แอร์แบ็กตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้ลองวิ่ง ช่วยได้เยอะมากนะคะตรงนี้ วันนี้พามาดูแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากดูเป็นรุ่นไหน ถ้าไม่ใช่ Raptor ก็ได้ค่ะ เป็นสี่ประตู แคป อะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะคะ หรือไม่ก็จะเป็น เจ็ดที่นั่ง เอเวอเรสต์นั่นเองนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า หก หก สอง สี่ ค่ะ คนที่เข้ามาชมทีหลังนะคะ เล็กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เล็กจะพา อ่า จะพามาชมรถบ่อยๆนะคะ แบบสดๆร้อนๆแบบนี้เลยเนาะ รถที่เพิ่งแต่งเสร็จ รถที่กำลังจะส่งมอบนะคะ ก็คือแต่งจัดเต็มกันหมดแล้วทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เล็กก็ขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้านะคะ เล็กจะพามาชมรถแต่งหล่อๆกันอีกนะคะ เพราะว่าที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ มีรถแต่งหล่อๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นี่นี่รถกำลังวิ่ง คันนี้จัดเต็มเลยค่ะ เห็นไหมแรปเตอร์อะ เดิมๆก็ว่าเท่แล้วนะคะ พอแต่ง พอแต่งเพิ่มเติมเข้าไป โอ้เท่ยิ่งกว่าเลยค่ะ เท่สุดๆไปเลยนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เล็กขอฝากไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วจบตรงไหนเอาไปไหนต่อ?